สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ Scikit-Learn นะครับ Scikit-Learn คืออะไร Scikit-Learn เป็นโมดูลหนึ่งของ Programming Python เป็นแพ็กเกจที่รวบรวมไลบรารีด้าน Machine Learning เอาไว้นะครับ และถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับไลบรารีของภาษา Programming Python อย่าง NumPy และ SciPy ได้ดีนะครับ นอกจากนี้นะครับ Scikit-Learn ยังเป็น Open Source ที่เปิดให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปพัฒนาต่อยอดได้ และที่ทำให้ทุกคนต่างยอมรับคือเป็นแหล่งรวมไลบรารีและอัลกอริทึมที่เน้นไปในด้านของ Machine Learning ซึ่งมีส่วนในการทำ Data Modeling ทั้งนี้อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้มีผู้ใช้เยอะ และเป็นเครื่องมือแนะนำสำหรับมือใหม่ เพราะเป็นอินเทอร์เฟซระดับสูงให้มือใหม่สามารถเข้าใจภาพรวมและ Workflow ของ Machine Learning ได้ ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการติดตั้ง Scikit-Learn นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้ามาที่ scikit-learn.org นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่เมนู install นะครับ คลิกเข้าไปก็จะเจอหน้าของ install scikit-learn นะครับ เลื่อนลงมาก็จะเจอ install the latest release นะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง Windows Mac OS แล้วก็ Linux นะครับ หรืออีกวิธีนะครับสำหรับใครที่ใช้ตัว PyCharm ในการเขียนโปรแกรม Python นะครับ เราคลิกตรง Python Package นะครับ แล้วก็พิมพ์หาว่า Scikit-Learn นะครับ เราก็จะเจอนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกด install ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาสร้างโปรเจกต์ Machine Learning ของเรากันนะครับ โดยเราจะมาทำความรู้จักกับ 3 ขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ 1 นะครับก็คือขั้นตอนการเก็บข้อมูลเพื่อ Training Data นะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่เรารวบรวมข้อมูลมาให้ตัวโปรแกรมของเรานะครับ ส่วนขั้นตอนต่อมานะครับก็คือขั้นตอนการ classifier นะครับ เราจะนำข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมาบ่งบอกชื่อของคุณลักษณะที่ได้จากข้อที่ 1 นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะนำข้อมูลอื่นเข้ามาเนี่ยเป็นข้อมูลที่เราไม่เคยเทรนไว้นะครับ แล้วตัวโปรแกรมของเราเนี่ยก็จะทำการ prediction หรือคือการพยากรณ์ข้อมูลนี้นะครับ ว่ามันจะตรงกับข้อมูลในฐานข้อมูลของเราหรือเปล่านะครับ โดยในโปรเจกต์ของเรานี้นะครับ จะเป็นโปรเจกต์แยกประเภทของรถนะครับ ข้อมูลของเราก็จะมีดังนี้นะครับ จะเป็นแรงม้าแล้วก็ที่นั่งนะครับ เราจะใส่ 120 แรงม้า 5 ที่นั่งเนี่ยก็จะเป็นรถ Eco Car แบบธรรมดานะครับ แล้วก็แรงม้า 180 แรงม้า 12 ที่นั่งเนี่ยก็จะเป็นรถตู้นะครับ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็จะเป็นรถธรรมดาทั่วไปไปนะครับ โดยในการตัดสินของโปรแกรมก็จะเป็นในรูปแบบของ decision tree นะครับ เราก็จะมาเริ่มทำโปรเจกต์ Machine Learning ของเรากันแบบง่ายๆเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะใช้คำสั่ง from sklearn import tree มานะครับ แล้วก็จะนำข้อมูลในตารางเนี่ยมาใช้คำสั่งเป็นรูปของฟีเจอร์นะครับ อันแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นแรงม้านะครับ ส่วนวงเล็บข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นจำนวนที่นั่งนะครับ แล้วก็ label ของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวของชื่อรถนะครับ ให้มันสอดคล้องกัน แล้วก็ใช้คำสั่ง classifier the tree ตัวนี้นะครับ มาเรียนรู้ มาเป็นการ train นะครับ ให้เป็นคำสั่งของฟีเจอร์แล้วก็ label นะครับ จากนั้นเราก็มาดูกันนะครับว่าถ้าเราใส่ข้อมูลอื่นที่ไม่มีในตารางไป มันจะขึ้นมาเป็นยังไงนะครับ ในที่นี้เราใส่ 150 แรงม้านะครับ แล้วก็ 12 ที่นั่งนะครับ ผลออกมามันก็จะเป็นรถตู้นะครับ ทีนี้เราลองมาใส่ข้อมูลอย่างอื่นกันนะครับ ให้เป็น 90 แรงม้า แล้วก็ 5 ที่นั่งดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นขึ้นว่าเป็นรถธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่รถตู้นะครับ เท่านี้นะครับเราก็ได้โปรเจกต์ Machine Learning อย่างง่ายแล้วนะครับผม